ผมผมผมเห็นเรียกจับทุกคันเลยครับที่ด่านนะครับที่
คุณ คุณดูรถติดนะรถติดไหม
ครับครับไม่ไม่ใช่ผมผมเห็นผมคุณไปเดินอยู่หน้าด่านนะครับ
ติด คุณดูรถติดไหมครับ
คุณไปเดินอยู่หน้าด่านนะครับเมื่อกี้นะครับเดินอยู่หน้าด่านครับ
ผมไปโบกรถ จัดการจราจรคุณไปโบก
เดินอยู่หน้าด่านนะครับ
คุณไปจัดให้ผมไหมเนี่ย
เออเออดูที่ดูดูดูพฤติกรรมเนี่ยครับดูพฤติกรรมครับดูพฤติกรรมเอาเอาดูพฤติกรรมเนี่ยเอาเอาดูพฤติกรรมเนี่ย
คุณไปจัดการจราจรช่วยผมไหม คุณจัดการจราจรช่วยผมไหม ไปไปไปโบกรถช่วยผมก่อน
เอาดูพฤติกรรมเนี่ยเอาดูพฤติกรรมเนี่ยเอาดูพฤติกรรมเนี่ย
แต่ผมไป ไปโบกรถช่วยผมก่อนไป
เอาดูพฤติกรรมเอาดูพฤติกรรมนี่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 ดูดูดูพฤติกรรมนะครับ
ไปโบกรถช่วยกันก่อน
พฤติกรรมตำรวจนะครับ เปิดพฤติกรรมนะครับ
ไปโบกรถช่วยกันก่อนไปโบกรถช่วยกันก่อนครับไป
พฤติกรรมเอาดูพฤติกรรมนี่เอาพฤติกรรมเอาพฤติกรรมเอาพฤติกรรมนะครับพฤติกรรมนะครับ
เร็วๆมาโบกรถช่วยกันก่อน เอาโบกรถช่วยกันก่อนครับไป
เอาพฤติกรรมตำรวจนะครับดูเอานะครับ นี่นะครับ
รถติดติดมาโบกรถช่วยกันก่อน
นี่ครับเร็ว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 พฤติกรรมตำรวจครับเอาเร็วเร็วพฤติกรรมตำรวจครับ
มามามาโบกรถ
เออพฤติกรรมนะครับดูดิครับ
มาโบกรถช่วยกันก่อนนะครับ
ดังแน่ครับคืนนี้ครับดังแน่ครับ
ไป มามาโบกรถช่วยกันก่อนมา
ดังแน่ครับ ดังแน่ครับพฤติกรรมของตำรวจนะครับ
เร็วๆ
ตอนจับผมนะครับเขียนใบสั่งนะครับไม่ติดกล้อง body camera นะครับ นะครับนี่ครับนายตำรวจคนนี้นะครับ
โอเคครับ
ครับ
อ่าเราจะชี้แจงให้ดูตอนนี้เราไม่ได้ตั้งด่านอะไรนะครับเราจากการจราจร
สวัสดีครับ ตั้งตั้งด่าน ตั้งไม่ไม่ตั้งด่านไม่เป็นไรครับไม่ต้องมาจับผมครับไม่ต้องมาจับผมครับ
เจอ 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 เจอรถบรรทุกหกล้อจอดอยู่เป็นชั่วโมง
ผมจอดเข้าห้องน้ำครับจอดเข้าห้องน้ำครับ
เราไปสอบถาม
จอดเข้าห้องน้ำครับ
ไปสอบถามเขาบอกว่าเขาจอดเฉยๆบนทางด่วนจอดไม่ได้นะครับบนทางด่วนกฎหมายทางด่วนจอดไม่ได้
สอบถามตรงไหนครับ ผมจอดเข้าห้องน้ำครับ จอดทำไมครับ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 เนี่ยครับ
คนอื่นเขาจอดแป๊บเดียวนะครับ
เอาละครับนะครับ
คนอื่นจอดแป๊บเดียวฟังผมก่อน
จอดทำไมครับ
คนอื่นเขาจอดแป๊บเดียวแต่คุณจอดเป็นชั่วโมง
จอดทำไมครับจอดทำไมครับ
ไม่อยากบอกยังไงมันเบารถ
เออนะครับนะครับ ดูพฤติกรรมนะครับ
คนอื่นเนี่ยเขาจอดเพราะว่ามีเหตุ
ผมเข้าห้องน้ำครับผมเข้าห้องน้ำ
แต่คุณไม่ได้เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำออกห้องน้ำ
เอาผมเดินเข้าไปเยี่ยวไหมเอาดูในกล้องเดี๋ยวกล้องได้ก็ดูก็ผมไปหาตอนไหน
แต่คุณเดินมาหาเรื่องเจ้าหน้าที่ อันนี้ของคุณจบแล้วไปเชิญ
อ่ะผมผมหาเครื่องคุณตอนไหนครับ ฮะ
มันมีแล้วครับเหตุก่อนหน้านี้
อันนี้หมวกไปใส่ครับนี่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ
คนปกติเนี่ย ผมปฏิบัติหน้าที่อะไรผมไปทำอะไรผมถึงจะใส่หมวกผมอธิบายคุณฟัง
อ่า อ่า อ่าคุณออกมาปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องใส่หมวกแล้วครับ
นะ มึงจะใส่ทุกวันเลยเหรอ
อ้าวเอาดูดิเอาดูเอาเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาเอาจัดเต็มเลยเอา
เก่งจริงไปหาเรื่องคนที่เขาไม่ใส่ชุดนะวันที่ผมไม่ใส่ชุดแล้วคุณจะไปใส่อย่างนี้นะกล้าหรือเปล่า
อ่ามามามาถอดเลยป่ะถอดเลย
พูดใหม่สิ
อ่ะถอดเลย
ดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะครับ
อ่าอ่าผมไม่ได้ผมให้ถอดเสื้ออ่ะ
ทำไม่ถอดชุดเนี่ยดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะ
อ่ะ เอาเลยเอาเลยอ่ะอ่ะ
ผมแจ้งสิทธิ์คุณนะ
เอาเลยเอาเลย
พูดใหม่สิครับคำเมื่อกี้พูดใหม่สิ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
คุณคุณท้าผมถอดชุดเหรอ
เชิญครับเชิญครับอ่ะเชิญครับ
คุณคุณท้าผมถอดชุดเหรอ
คุณครับเชิญครับนี่ครับอโศกสี่นะครับอโศกสี่ครับ
ท้าผมถอดชุดเหรอ
คุณท้าผมก่อน
ผมไม่ท้าคุณคำไหน
อ่าคุณอ่านมาดูดูเอาดูพูดเอาเอง
เออ
อ่า
ไม่เป็นไรฮะนี่ขอโทษแล้วกันนะแต่ตรงเนี้ยหน้าด่านเราไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับ
อ่า อ่า ไม่เป็นไรครับผมผิดกฎหมายก็พี่ก็แจ้งจับผมได้เลยครับ
โอเคงั้นก็ตามนั้นนะครับ
อ่า ครับ